มาให้กิน นึกว่าบ่ได้เจ็บใช่บ่ โอ้ เด้โทรศัพท์เจ้าน่ะหมุนหัวน่ะ
เอาซื้อน้ำด้วย ซื้อน้ำ ซื้อน้ำเย็นด้วย
โดย โดย เจ้ามาแต่ทางใดอะน่ะ มายามพี่น้องทางนี้บ่ ถามดูอ้าย ถามลาวดูว่าลาวมาแต่ไส ลาวหิวน้ำแฮงอีหลีเด้อ
บ่ได้เกี่ยวเลย
เรื่องหยังล่ะซะบัดนี้
เจ็บที่ลูกเมียมาเฮ็ดเฮาส่ำนี้
เพิ่นเฮ็ดแบบใดแบบ โอ้ โอ้ โอ้
ทุบเอา เอ้ย น้องเฮาจักว่านะก็อย่า เฮาอีตนลูกเฮา อีตนเมีย บัดเฮาซอยแล้ว เมียมันมาเฮ็ดแบบนี้ ในใจเฮาอยาก บะ
กะสวัสดีและสบายดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ระหว่างเดินทาง พ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางสาวนวลก็เห็นผู้ชายคนหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดคล้ายๆ รถล้มหรือว่าแนวใดเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เห็นเพิ่น รถเพิ่นล้ม แล้วก็คนนอนนิ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นอนนิ่งอยู่ตอนนี้เนาะ แต่ทางสาวนวลก็สิทำคลิปไปเบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อว่าเป็นหลักฐานพยาน หลายคู่หลายคนไกลไปไกลมา กะสาวนวลสังเกตกะบ่มีไผจอด หรือว่าบ่มีไผไปไถ่ไปถามเพิ่นเลยเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ หรือว่าเพิ่นเสียชีวิตแล้วบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอ้า จั่งใดก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปเบิ่งเพิ่นก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามีหยังแบบทางมันบ่จบบ่งาม แต่ทางสาวนวลก็สิแจ้งทางบ้านเพิ่นให้มาเบิ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ทางสาวนวลก็กำลังเดินทางไปหาครอบครัวหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ระหว่างเดินทางก็เห็นเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาเพิ่นก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแหละ หลายผู้หลายคนก็ย้านทางบ่ดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าว่าเฮาเข้าไป เพิ่นสิหาเรื่องว่าทางเฮาเฮ็ดนี่เฮ็ดหั้นเพิ่นอีกเนาะ ทางเฮาก็สิได้ทำคลิป แล้วก็เข้าไปหาเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย จั่งใดก็ไปรับไปชมพร้อมกับสาวนวลเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น้ำ โอ้ ของเฮาให้กัน โอ้ หิวน้ำ ยังรถล่มบ่น่ะ
บ่ คือกันนะ
น้ำมาให้กัน
เป็นยังไงนี่นะ เป็นยังเซาเมื่อยอยู่บ่ เฮาละตกใจ เฮากายทางมาเห็นเจ้านอนอยู่นี่นะ รู้สึกโตอยู่บ่
ขอกินน้ำเลย
โดย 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 เดี๋ยวเฮาเอามาให้เด้อ
น้ำเย็นเด้อ
มาแต่บ้านใดอ้ายนี่นะ
เอาเซโน คุ้มหกเลย
จะมาแต่ไสแหละนี่นะ
มาเซโน เคยซื้อน้ำเท่าไหร่วะ
โดย
ซื้อน้ำเย็น
บ่ซื้อดอก เพราะว่าเฮาเอามา เฮามีอยู่ในรถ เดี๋ยวเฮาสิเอามาให้กิน นึกว่าบ่ได้เจ็บใช่บ่ โอ้ เด้โทรศัพท์เจ้าน่ะ หมุนหัวน่ะ
เอาซื้อน้ำด้วย ซื้อน้ำ ซื้อน้ำเย็นเด้อ
โดย โดย ไปอยู่ฮ่มบ่
ไปอยู่ฮ่มมันได้
เด้ ฮ่มต้นกระทันผู้เด้อ้าย โถ เพิ่นย่างไปได้อยู่บ่ เอาได้แม่โทรศัพท์ จังได๋แหละบัดนี้เมือไล่อยู่บ่
จังหวะนะเว้ย
โทรหาอันญาติเจ้ามาหาเอา
เอาน้ำนี่
เอามัน เอาน้ำให้เราอยู่ โอ้ย บุญตะมากับอันนั้นพ่อพี่น้องเอ้ย ไปย่างไปเลย เอาน้ำให้เรากินดิ
เอา ขอน้ำนี่
โอ้ย เราพารถล้มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวนวลน่ะตกใจเนาะ ไผก็ไกลไปไกลมา คิดว่าคนคือกัน และมนุษย์คือกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสาวนวลก็เลยมาปลุกลาวเนาะ คิดว่าลาวเป็นหนักอีหลี กินข้าวแล้วบ่ เจ้ามาแต่ทางใดอะน่ะ มายามพี่น้องทางนี้บ่ โก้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  เจ้ามีเบอร์โทรญาติเจ้าอยู่บ่ ให้เพิ่นมาหาบเอา กินบ่ข้าว เฮาสิซื้อมาให้ บ่อ้าย
บ่แล้ว บ่
บ่กินบ่ข้าว เฮาก็จักสิช่วยเจ้าได้จั่งใดเด้บาดนี้เนาะ กะกายทางมาเนาะ ว่าสิเอาเครื่องไปมอบให้กับครอบครัวหนึ่งพ่อพี่น้อง ระหว่างเดินทางเนาะ ก็เห็นรถอ้ายเพิ่นล้มพ่อพี่น้องเอ้ย โค้งนี่แหละเนาะ สงสัยมาแต่ข้างในพุ้นบ่ หรือว่าแนวใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เพราะว่าเห็นรถล้มอยู่ในนี่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือสิเมื่อยแฮงพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ย สาวนวลก็บ่ฮู้ว่าสิช่วยลาวได้จั่งใด ให้ทางอ้ายอันนั้นไปซื้อน้ำ แล้วก็ลาวสิกินน้ำเย็นเนาะ เพราะว่าทางสาวนวลซื้อมานั่นบ่แม่นน้ำเย็นพ่อพี่น้องเอ้ย เป็นน้ำธรรมดานี่แหละ อยู่ตะกร้าเนาะ แต่ลาวแหละอยากกินน้ำเย็นๆ ลาวว่า แล้วก็น้ำเป๊ปซี่ ลาวว่าเนาะ สาวนวลก็เลยให้ทางอ้ายเพิ่นไปซื้อให้พ่อพี่น้องเอ้ย สาวนวลคนเดียวก็บ่กล้าดอกพ่อพี่น้องเนาะ บังเอิญเห็นทางอ้ายเพิ่นล้ม แล้วก็เลยให้อ้ายนั่นมาเป็นหมู่ ก็ดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ເພາະວ່າສາວນວນກໍ ອີກຢ່າງມັນກໍຫຼາຍກໍລະນີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼາຍຄວາມຄິດ ບາງຄົນກໍຊິຄິດວ່າເຮົາຕຳກັນ ຫຼືວ່າມີບັນຫາຫຍັງຫັ້ນນະ ບາງຄົນກໍຊິກາຍໄປກາຍມາ ບາງຄົນກໍເຂົາຊິບໍ່ເຂົ້າມາໃກ້ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่อยากมีปัญหา หรือว่าຈັ່ງໃດລະ ແບບສົມມຸດວ່າມີ ເວົ້າພື້ນຮ້າຍ ສົມມຸດວ່າຄົນຕາຍຄົນຫຍັງເນາະ ເຮົາມາເບິ່ງ ເຂົາຊິຫາເຫດວ່າເຮົາເປັນຄົນທຳຮ້າຍ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ໂດຍ ແຕ່ທາງສາວນວນບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ເພາະວ່າຫຼັກຖານພະຍານກໍຄືສາວນວນກໍຖືກ້ອງ ຫຼືວ່າຖືໂທລະສັບມາຖ່າຍພາບ ຫຼືວ່າຖ່າຍວິດີໂອໄວ້ຢູ່ ເພື່ອເປັນຫຼັກຖານພະຍານ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ທາງສາວນວນກໍເລີນໄປຮອດພຸ້ນ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ກາຍປູນເນາະ ອ້າວ ລາວເປັນຫຍັງອັນນີ້ ສາວນວນກໍເລີຍວ່າຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າທາງຖະໜົນຫົນທາງ ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ພຸ້ນ ເຈົ້າຊື້ຫຍັງມາໃຫ້ລາວຫັ້ນນະ?
ອໍ ມີກັບເປັບຊີກັບນ້ຳເຢັນ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ທາງສາວນວນກໍບໍ່ກ້າເຂົ້າໄປເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເອົາ ພໍ ເອົາ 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 ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ
ຖາມອ້າຍ ຖາມລາວດູວ່າລາວມາແຕ່ໃສ?
ມາແຕ່ບ້ານໃດ?
ລາວຫິວນ້ຳແຮງອີ່ຫຼີເດີ.
ບ້ານໃດເຈົ້ານະ?
ຂ້ອຍມາເຊໂນ.
ມາແຕ່ເຊໂນ ບ້ານໃດນະ?
ບ້ານດົງວັດສີ.
ໂອ້ ດົງ ບ້ານດົງເພິ່ນ
ກາງໂພສີນີ້ບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ ບ້ານດົງວັດ ບ້ານດົງວັດສີ ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ວັດສີເຊໂນນີ້ ບ້ານເຈົ້າຢູ່ພຸ້ນບໍ່ຊະ?
ບໍ່ໄດ້ເຈັບໄດ້ປວດໃຊ່ຕິ? ຖາມລາວບໍ່ໄດ້ເຈັບໄດ້ປວດໃຊ່ບໍ່? ຊື້ນົມມາໃຫ້ຫາກິນຮອງທ້ອງກ່ອນເດີ. ຖາມລາວ ລາວບໍ່ຕອບວ່າກິນເຂົ້າບໍ່ ລາວບໍ່ວ່າ. ໃສ່ແຂ້ວພຸ້ນນະ ວ່າມືວິດເອົາ. ເຮົາບໍ່ຢາກໃຫ້ເຈົ້າກິນປານໃດນ້ຳເປັບຊີຫະ.
ກິນນ້ຳ
ແຕ່ຄືບໍ່ກິນນົມກ່ອນ ມັນແພ້ກະເພາະໄດ໋ ເຂົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ.
ໂອ້ ມາງ່າງຢູ່ໄຜໂກ້ວ່າ ເລີຍແວ່ເບິ່ງ ຫຼືວ່າລົດລົ້ມດອກ.
ຂ້ອຍບໍ່ເຂົ້າໃຈເລີຍ.
ໂດຍ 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 ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ຈັ່ງວ່າ
ເມືອໄດ້ບໍ່?
ພັກຟື້ນກ່ອນ
ພັກຟື້ນຈັກໜ້ອຍແຫຼະ ເຈົ້າຕັ້ງສະຕິໄດ້ ເຈົ້າຈັ່ງຄ່ອຍໄປບັດນີ້. ເຈົ້າຊິໄປໃສ ຄືເຫັນລົດໃຫຍ່ໜາແລ້ວນະ?
ຄືຫ້ວຍໜ້າໄປທາງນັ້ນ?
ເຮົາຊິໄປໂຮງພະຍາບານ.
ໄປບ້ານໂຮງພະຍາບານ. ອໍ
ໄປຫາໃຜ?
ຫາລູກຫາເມຍເຮົາ.
ອ້າວ
ລູກເມຍຢູ່ພຸ້ນ. ອໍ ລູກເມຍນຳ.
ຊິໄຫວຫຼືບໍ່ໄຫວ ເຮົາກໍຕຽມຖ້າຢູ່.
ເປັນຫຍັງຄືວ່າໄປຫາລູກຫາເມຍ?
ນ້ຳມັນລົດກະຊິເຫ່ຍ ເບິ່ງຂ້ອຍໄປເອົາຂຶ້ນໃຫ້ກ່ອນເດີ. ມັນເຫ່ຍຫາລົດຂອງຜົມ.
ໂອ້
ก็ดีแหละเจ้าดีเนาะเอ้ยเนาะให้เจ้าร่ำรวยเด้อเอ้ยเด้อ
โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เฮาก็เห็นรถกายไปกายมาก็เลยว่าไถ่ถามเจ้าก่อนว่า เฮาก็เลยให้อ้ายเลามาปลุกเจ้า เป็นหยังคือว่าไปนำลูกนำเมีย เมียหนีปะบ่
จังว่าแล้วข้อยบ่จักก็ไปนำให้เพิ่นมาอยู่เรือนอยู่ซานเฮา
เอาแหละอันนี้คือเมียนี่เพิ่น
มันขี่ได้อยู่บ่รถ
ไปอยู่อั่นนำเอื้อยนำน้องบ่
ว่าคือจะแก้เสื้อในหลังกันเนาะมันไปอยู่นำแม่มันเพราะ
อ่า เจ้าคอยเจ้า
ว่าแม่มัน
บ่กินบัดนี้โอ้อันตรายเด้นี่ทางไกล้
โอ ย
น่ะเขาไล่ไปโรงพยาบาล
โอ้เขาไล่ไปลงไปวัด
แม่มันเป็นผีปอบ
โอ้
มี
เมียเจ้าเป็นปอบ
ได้ลูกจักคนน่ะ
สามเลย
สามคน
ไปนำแม่เบิดแม่นบ่ลูกเจ้า
เออ
ชื่อได้เมียเจ้าน่ะ
โอ้
ก็โตอยู่ชิโน่รถบ้านวงพันศรีเนาะเจ้าเนาะโอ้วงพันศรีชิโน่นี่ทางออกเมืองบ้านเฮาเด้
โอ้ เมียเป็นปอบ เมียเป็นฮ้ายแหละ เว้าง่ายๆก็คือชาวบ้านไล่หนีบ่ โอ้ เลยไปหนีอยู่นำแม่
ต่างเป็นแท้ว่าคือวัดไล่
แต่เจ้าเป็นหยังจะเสียใจบ่จึงกินเหล้ากินหยังหะ
เสียแล้วเฮาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเฮามา22ปีแหละ
โอ
โอ้้
หมู่บ้านคือว่าเป็นแบบนั้นคือบ่จับเจือเนาะ
อืม
คือว่าไล่ไปคือหมู่คือหมา
โอ้ยเพิ่นตัดสินบ่ได้ดอกก็บ่ติเพิ่นเรื่องนี้อะ เพิ่นบ่ให้อยู่หมู่บ้านเด้ แต่ว่าเรือนชานลานแป้นเจ้ามีเนาะอยู่ลง
มีแล้ว
อืม
แม่นเราเคยเฮ็ดงานก่อสร้างแม่นบ่
เจ้าเฮ็ดงานเฮ็ดการบ่อ้าย
อืม
ชื่อจั่งใดแหละชื่อเจ้าน่ะ เฮาคุ้นๆหน้าเดะ ชื่อเจ้าชื่อจั่งใด คล้ายๆอ้ายลำเนาะ
บ่แม่น
หึ
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะ
ซิโน่นะเราเนี่ยเคยเห็นอยู่นะตลาดแลงทางคือตลาดแลงแล้วว่ะ
เจ้าสิไปหาเมียอยู่บ้านดงไผวันบ่แม่นใกล้ไดนี่
ขี่ได้รถเจ้าขอยันนะได้อยู่ที่ได้อยู่ก่อนนะ
ให้มีสติก่อนอ้ายเอ้ย แล้วอันมีลูกสามคนน่ะแม่นไปอยู่นำเมียเบิดเนาะ เออ
บัดนี้ ดินดอนต้นหญ้าอยู่นำแม่เฒ่าอยู่พุ่นบ่อยู่
แม่เฒ่าแล้วเขาไล่หนีไปอยู่หั่นน่ะ
โอ
โอ้แม่เฒ่า
้ แม่เฒ่าพร้อม
แม่เฒ่าลาว
แม่เจ้าพร้อมบ่ไล่ไปเบิดเมียเจ้าพร้อม
แม่เฒ่าเขาไล่หนีจากกันบ้านกลาง และ
เมียก็เมือนำ โอ้ โอ้ๆๆ
ไปเบิดแล้วล่ะจักแม่นนั่นนะคือว่านั่นเนาะไปที่สุเดชที่เจ้า ตั้งสติแล้วแล้วค่อยเมื่อหาเขาบัดนี้ เฮาสร้างชีวิตดีขึ้นแล้วก็ คือว่ามันก็ปกติอะเนาะบ่ต้องคิดหยัง
แต่ว่าบ่ได้ร้ายได้เครียดกันติกับลูกกับเมีย
บ่
โอ
โอ้้ก็บ่เป็นหยังซะ
มีแต่เจ้า ค่อยมาหาเขา
เออ ค่อยไปโอบไปลมนำกัน
เฮาเลยอยากคิวเฮาจะบ่อยากเอาไปแล้ว
บ่อยากเอาเมียแล้ว
อืม
เอ้าบ่อยากเอาคือสิไปตามหาเพิ่นซะ
เขาคิวคักคิวแน่เด้
อืม
อยู่น่ะนอนกินเหล้าเบิดโป้นี่บ่แม่นบ่เจ้ากินนี่นะแม่นบ่นี่ บ่แม่น
บ่ได้ล่ะ
โอ้ยมันว่าแม่น
<laughs> กินกับหมู่บ่
บ่ บ่
กินคนเดียวนี่
คือบ่ได้เมาเนาะเบิ่งแล้ว
อืม
เฮาคิวแทบตายเลยอะ
โอ้ ข้อยคิดว่ารถ ล้มทั้งล้มทั้งคืนเลยเจ้าตายแล้วนอนมาแง่งอยู่หวะตากแดดอยู่
คือเห็นรถเขากายไปกายมาก็บ่มีไผสนใจหั้น
ขอบ ใจ
เออสนใจนะคือว่าเอ้าว่ารถล้มไหมนี่เนาะ
นะ ก็เลยอั่น ชวนอ้าย ปลุกเลาเบิ่งดูว่าถ้าเลาบ่อันนั้นแล้วก็สิได้แจ้งในบ้านบ้านนี้แหละว่าเฮาก็สิไปเวียกก็มันน่ะ
โอ้ยเจ้ากองร้อนมาหาข่อย
บ่
เออ
ของดอนบ้านนี้บ่
เออ
อ้าว
มาเฮา ปราบซุเพิ่นสิว่าบ่ เฮาว่า
ถือว่าเจ้ามาได้มื้อแล้วสาบ้านนี่
หากะมาเลย
มาเมื่อเช้านี่
แล้วก็มามื้อนี้
หากะมาเพิ่นยาวไปแล้วพุ่นน่ะ
มาเช้านี่
พายปืนมาให้เฮา
โอ้ซั่นบ่
แล้ว เฮาเลยบอกว่า เดี๋ยวเฮาพักฟื้นก่อนจั่งเฮาเมือ
โอ้
เออๆ
เลยเฮาว่าเจ้าถ้าเจ้าบ่พอใจแหละให้เข้าอยู่กับการจัดตั้งเด้อเฮาว่า ให้ ฮ้องชื่อข้อยผู้วัง น้องยายเวทใคร น้องยายเวทหมอวี
โอ้โอ้ๆๆๆ ข้าวบ่อยากบ่อ้ายข้าวบ่อยากบ่
อยากคืนนะ
อยากบ่ เออคือบ่บอกอ้ายเลาซื้อให้ซะเมื่อกี้นี่
แล้วก็ตั้งสติได้แล้วคอยได้แล้วบัดนี้
บ่ได้หนักหัวหนักหางติ
หนักเลย
หนักอยู่บ่
เฮาจะลุกบ่ได้เลยฮะ
อืม เจ้าก็ช่วยหน้าติได้น้ำมีนี่น่ะช่วยหน้าโลด
เด้น้ำ น้ำเย็นล้าง
ล้างหน้าล้างหยัง
เฮาจะลุกบ่ได้
โทรศัพท์เจ้าได้สาใช้งานได้อยู่บ่
เบิ่งยศเปิดเครื่องได้
ถ้าเมือบ่ได้ก็ต้องโทรหาญาติใกล้เคียงมารับเอา
แจกน้ำแจ๊กเลย รถล่ม
ใช้ได้อยู่บ่
ยังวะเปิดดูนะ แตกแน่เนี่ย รถล้มเนาะ กระเด็นไป
เว้าง่ายๆ ก็คืออยากไปนำลูกนำเมียมาเว้ากันบ่บัดนี้
แม่นแหละ
ว่ามันจบเนาะ
เว้ากันฮู้เรื่องเนาะ
มันกระแทกแล้ว มันกระแทกแล้ว มันรถมันล้มเลยเนาะ
แม่น
รถล้ม
หน้าจอแตกแล้วนี่
มันเปิดบ่ขึ้นพุ้นน่ะ แต่โกบรถก็ยังแม่นบ่ ถามว่า
บ่แม่น บ่แม่น แม่นรถของลาว
ได้เกิบกับหมวกเจ้า
เฮาเจ็บ เจ็บคักเจ็บแน่เด้เฮา
เจ็บหยังก็
เจ็บใจเฮา
เจ็บใจ
เรื่องเงินและคำเฮาบ่ได้เกี่ยวเลย
เรื่องหยังล่ะซะบัดนี้
เจ็บที่ลูกเมียมาเฮ็ดเฮาส่ำนี้
เพิ่นเฮ็ดแบบใด แบบเพิ่นไปบ่บอกเจ้าบ่
เจ้าอย่าเว้าเอ้ย เฮาเสียงัว 10 ปลายโตพุ้นแหละ แม่เฮาก็เสียเบิด
แต่งเมียนะ
ลูกเมียฮุบขึ้นเมือ มาบ่ได้ตกสู่ยาฮุบเอา
โอ้ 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 โอ้
ฮุบเอา เอ้ย น้องเฮาจักว่านะก็อย่า เฮาอีตนลูกเฮา อีตนเมีย บัดเฮาซ่อยแล้ว เมียมันมาเฮ็ดแบบนี้ ในใจเฮาอยาก บะ
ใจเย็นๆ เจ้าค่อยคุยค่อยเว้ากัน
โอ้ เฮาหาเลี้ยงลูกเมียเฮา
เจ้าหาเวียกหยังอ้าย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังแหละ
เอ้า เฮาเฮ็ดการก่อสร้างได้
โอ้ เฮ็ดงานก่อสร้าง
เฮาไปหาเหมาพุ้น
บ่ โอ้ โอ้ โอ้
ตอนที่เฮาเฮ็ดอยู่ในป่าปตท. อยู่ทางไปเซโนเนี่ย
แต่เว้าง่ายๆ เสียใจแบบลูกเมียไปแบบบ่บอกบ่กล่าวหยังเลย
เว้าง่ายๆ ว่าไปเฮาให้ไป แต่ต้องสู่ยาฮุบเอาฮุบเอา แต่เป็นหยังบ่คิดเห็นเฮา มันส่ำใดคนน่ะ
ถือว่าได้ลูกกันสามคนแหละเนาะ
สาม ลูกเฮาส่งไปเรียนอยู่หลัก 20 อีก
โอ้ ถือว่าไปเฮียนสูงได้นี่
ไว้ดีๆ เด้อ เงินเจ้ามันเหี่ยเด้อ
เบิ่งเงินเบิ่งคำเจ้าเหี่ยเด้อ
มันเท่าใด
เก็บดีๆ เพื่อเฮาสิหาได้
เอ้า บ่ได้เสียดายเลยเรื่องเงินน่ะ
แต่อยากเคลียร์ปัญหากับลูกกับเมียก่อนเนาะ ตั้งสติ แล้วก็ไปโอ้ไปลมกันให้เข้าใจ หรือว่าลูกเมียแบบเลิกลากันบ่ หรือว่าแนวใด
เฮาบ่ได้วางสิ บ่มันก็เฮาโลด ไปเฮาบ่ได้ว่า โอ้ย เฮายุมคอมันโลด
ไปเฮ็ดเป็นซั่น แม่ญิงมันบ่แพ้เจ้าอยู่แล้ว ມີແຕ່ເອົາຄຳເວົ້າຄຳວ່າແຫຼະ ວ່າກັນ
ບໍ່ຖອຍ ຄົນຜູ້ນີ້ບໍ່ຖອຍ.
ເພິ່ນເຮັດສັງອັນໃຫ້ເຈົ້າ ຄືວ່າແບບ
ໂອ້ ຂ້ອຍເບິດງົວເບິດເຮືອນເບິດຊານໝົດ.
<laughs> ແຕ່ງເມຍຫັ້ນບໍ່?
ເອົ້າ ເວົ້າງ່າຍໆໂລດ ມັນເມືອປຶບ ມັນຮຸບເມືອແຕ່ລະເທື່ອແຕ່ລະເທື່ອ ເຮົາໃຫ້ ເຮົາໃຫ້. ບັດຕົກທຸກຍາກມາ ໂທມາຢາກມາຢູ່ນຳຜົວ ຂ້ອຍຮຸບເອົາ.
ອ້າວ ຄືວ່າເປັນແບບນັ້ນ?
ຮຸບເອົາແລ້ວ ບັດເລື່ອງໃຫຍ່ໄດ້ແລ້ວ ໄປ ເລື່ອງໃຫຍ່ໄດ້ໄປອີກ.
ຜົວດຽວເມຍດຽວນີ້ນະ?
ເອີ.
ໂອ້ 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 ໂອ້
ໄປອີກ.
ລູກເຈົ້າແທ້ໆສາມຄົນນະ?
ອ້າວ ລູກຂ້ອຍແທ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ເອີໆ ຄິດວ່າແບບລູກຕິດກັບເມຍ
ບັດນີ້ຂ້ອຍໃຫ້ເມືອບອກສອນ ເຂົາບໍ່ສັ່ງສອນຄົນຜູ້ນີ້ ແລ້ວຂ້ອຍລາມາບັດນີ້ ຂ້ອຍລາມາ ມາຢູ່ໄດ້ປະມານປີປາຍ ໂທມາອີກ ຂ້ອຍຊິມາຢູ່ນຳເຈົ້າເດີ. ເອົາ ເປັນຫຍັງຕົວເອງວ່າ ຂາຍງົວໃຫ້.
ກໍເລີຍແຄ້ນໃຈ ເຈັບໃຈ.
ບໍ່ມັນກໍເຮົາໃຫ້ວ່າ.
ກໍນັ້ນແຫຼະ ຄ່ອຍເວົ້າຄ່ອຍຈາກັນອ້າຍເອີຍ ຂອງມັນ
ເລື່ອງຂ້ອຍຢາກໄດ້ຜູ້ໃໝ່ ເຂົາໄດ້ຢູ່ແລ້ວ.
ແມ່ນລະ ຄົນເຮົາຖ້າວ່າທຳດີແລ້ວກະ
ແຕ່ວ່າຂ້ອຍເສຍດາຍລູກຂ້ອຍຊື່.
ຄິດຮອດລູກ ເວົ້າງ່າຍໆເນາະ. ສົມມຸດວ່າພໍ່ບໍ່ຢູ່ແລ້ວ ຈັກໃຜຊິລ້ຽງຊິເບິ່ງເຂົາ.
ໜີໄປຢູ່ເຮືອນແມ່ເຖົ້າ ເຂົາໄລ່ໜີໄປຢູ່ເຮືອນ ແລ້ວມັນຊິຢູ່ນຳໃຜ?
ໂອ້
ມັນໂຕຂອງແມ່ເຖົ້າກັບມັນ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ສົນໃຈດອກ ແຕ່ຂ້ອຍສົນໃຈນຳລູກຂ້ອຍຊື່.
ແມ່ຍິງຜູ້ຊາຍລູກສາມຄົນນະ?
ຜູ້ຊາຍເບິດ.
ໂອ້ ຜູ້ຊາຍເບິດສາມ. ໃຫຍ່ເບິດແລ້ວຕິອ້າຍ?
ອັນໝໍນະ 9 ໝໍນະ 9 ປີ ໝໍນະ 10 ປີ ໝໍນະກໍ 18 ປີ.
ໂອ້ ຜູ້ໃຫຍ່ 18 ປີ ໃຄຢູ່ເນາະ.
ເອີ
ເອີ
ໂອ້ ຄຽດແຮງເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ລົດລາງກໍໃຊ້ໄດ້ຄືເກົ່າເນາະ.
ໄດ້ຢູ່ ຂີ່ໄດ້ຢູ່.
ຈັ່ງໃດກໍພັກຟື້ນຈັກໜ້ອຍເດີ ຈັ່ງຄ່ອຍໄປອີກເດີອ້າຍເດີ. ຫຼືວ່າຊິກັບບ້ານ ເມືອບ້ານເປັນຫຍັງ ເມືອພັກຜ່ອນກ່ອນ.
ຈັກມັນຊິໄປໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ ເຮົາຄຽດຢູ່ໃນໃຈເຮົານະ.
ໂດຍ ໂດຍ ຈັ່ງໃດເຮົາໄປວຽກເດີສາເດີ ຖ້າວ່າເຈົ້າໄຄແດ່ເດີ.
ເຈົ້າຊິໄປໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ ເຮົາຍັງບໍ່ຖອຍ.
ພັກຜ່ອນ ຮົ່ມມັນຊື່ນ.
ແມ່ນ ຢູ່ຮົ່ມຢູ່ເງົາແຫຼະ ເຈົ້າໄປນອນຕາກແດດ ໂອ້ຍ ເຮົາຕົກໃຈນະ ເຮົາເຫັນ
ຄືວ່າຕາຍແລ້ວຊິ
ເອີ ນຶກວ່າເປັນນີ້ເປັນຫັ້ນແລ້ວບໍ່ວ່າ ກໍເລີຍມາປຸກເບິ່ງ. ເອົາ ມີແຮງແລ້ວເຮົາກໍໄດ້ ໄປວຽກກ່ອນເດີອ້າຍເດີ.
ໄປວຽກກ່ອນ
ເຮົາກໍຊິໄປວຽກກ່ອນພຸ້ນລະ ດົງໝາກແອວເຮົາກໍໄດ້.
โดยโดย
น้องเมียเจ้าฮู้จักภาษาผู้
บ่ฮู้ดอกอ้าย เพราะว่าเฮาก็บ่ได้คุ้นเคย แบบเฮาก็อยู่แถวพุ้นล่ะ พุ้น ภาคเซโนไปพุ้น เฮาก็บ้านโคกใหญ่พุ้นล่ะ
เออ
ฮู้จักบ่บ้านโคกใหญ่
ฮู้แล้ว
โดย <laughs> ฮู้จัก
หัวใจทิ้งหมด
ประตูทิ้งน่ะฮู้ <laughs>
เอ้ยสอน
เป็นหมู่เดียวกันบ่
เอ้ยสอน
เกสรก็ฮู้ เพราะว่าลาวขายยา เมียลาวขายยา โอ้ โดย โดย โดย
ข้อยเคยเห็นอยู่
<laughs> คุ้นๆ หน้าอยู่ว่าซั่นเนาะ ย้านเคยเมือบ้านเฮาอยู่ซะ เว้าแท้นี่นะ เออ
เฮาล้มเลย เฮาล้ม
โดย
ล้ม โดย ก็อยู่บ่เจ็บ ข้อย
ไคอยู่ ไคอยู่
บ่ล้มใจ
เจ็บใจนำลูกนำเมีย
เออ
โอ้ย ค่อยเคลียร์ปัญหากัน ของแบบนี้นั่น ผู้หญิงมันใจอ่อนอยู่แล้ว แค่นั้นอย่าเอาคำแข็งไปต่อเขา
แล้วลาเฮาขี่ได้อยู่ดอก
โดยๆ
แต่เฮาล้มใจเฮาซื่อ
บ่เป็นหยัง ค่อยแก้ปัญหา เรื่องที่มันเกิดขึ้น เฮาค่อยแก้ ค่อยเว้า ค่อยจา บ่แม่นได้ไปจึกจักไปเว้าคำแข็งใส่เขา ห้วย
มันบ่แม่นจังซั่นแหละ 14 15 เทื่อเฮามา เฮาห้ามเอา ห้ามเอา จะเรื่อยเด้อ เฮาหายหัว อันนี้น้องยายเวท
โดย เว้าแล้วก็ปะเอาคืน ปะเอาคืนจังซี่บ่
มันแล่นไปห้ามบ่ฟัง มันแล่นกลับมา เอา แต่ว่า เออ เจ้าเด้อน้อง เฮาบ่สนใจ
เมียยังน้อยยังหนุ่มอยู่บ่ เมียเจ้า เมียเจ้าอายุเท่าไหร่ โอ้ 40 ปลายปี นะ ก็จังใดก็พยายามไปโอ้ไปลมคุยกันให้เข้าใจเด้อ อย่าใช้แบบอารมณ์เฮา ผู้หญิงมันใจอ่อนอยู่แล้ว คือเว้าหั้นแหละ
มันบ่ได้เกี่ยวกันเนาะตอนหั้น
บ่
เขาจะหึนใจมันพี่สังว่ามันรวยมาจากไสเขา
เออ โดย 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 จังใดเฮาไปก่อนเด้อเด้อ
เอา ขอบคุณขอบใจ อยู่ดีมีแฮงเด้อ ร่ำรวยเด้อ
โดย โดย โดย
รักไปได้หรือบ่ไหว เอาตั้งสติ
โดย ตั้งสติซะก่อนเด้อ
รถล้มก็แล้วตายแล้ว
โดย โดย จังใดเฮาก็ไปเวียกไปงานก่อนบัดนี้
จักโมงเลย
ตอนนี้ก็ 11 โมง 12 โมงได้มั้ง
เขาจะเอาสิได้คือลงในวัดนี่นะ
โดย 12 โมง อ้ายเอ้ย 12 โมง 22 นาที
เอาละ โทรศัพท์มันเป็นหยังวะ
บ่ฮู้เด้อ ย้านว่าเจ้าเต็งน่ะมันมีปัญหาในหั่น โดยพ่อแม่พี่น้องก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ทางสาวนวลก็เห็นเพิ่นล้มก็เลยมาซอยเพิ่น พ่อแม่พี่น้องก็ดีมกดีใจเนาะ ที่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เป็นหยัง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือว่าเสียมกเสียใจนำลูกนำเมียเนาะ ที่จากไป หรือว่าบ่บอกบ่กล่าว หรือว่าจั่งใดเนาะ เหตุผลของเพิ่น พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สาวนวลก็บ่ฮู้รายละเอียดปานใดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวนวลก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดี